พอดีไปเจอข่าวน่าสนใจมาครับว่าสองผัวเมียใช้ชีวิตเกษียณอยู่บนเรือสำราญโอ้ว่ะ
อืม
ล้ำมาก <chuckles>
ใช่ใช่เป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยประเด็นนี้นะครับก็คือต้องบอกว่าเลือกที่เกษียณเลือกแผนเกษียณนี่น่าสนใจเลย
โอ้แปลกมากเลย
นะครับ เป็นชาวออสเตรเลียใช่ไหมคน
ครับ
ชาวออสเตรเลียคุณ รายงานข่าวใน Daily Express เพิ่งลงมานะครับแล้วก็มีเพจตรงเพจใดก็แปลมานะครับคุณมาร์ตี้คุณเจส
อา
ใช่ไหมก็วัยก็ดูตามภาพก็วัยไม่น้อยนะ
<chuckles> ก็เกษียณแล้วอะ
วัยเกษียณแหละ 60 70น่าจะไล่60กว่า70ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้
ครับ
ทีนี้คือเกษียณแล้วใช้ชีวิตบนเรือสำราญอ่ะมันเรื่องปกติใช่ปะหมายถึงไปเที่ยวเรือสำราญปกติมีคนเที่ยวแหละแต่รอบนี้มันไม่เหมือนเดิมไม่ปกติเลยต้องหยิบมาคุยกัน
<chuckles>
ไม่ปกติยังไงเดี๋ยวมาดูกันแต่ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับมาดูกันสองท่านนี้เขาเลือกเกษียณเสร็จไปเที่ยวเรือสำราญแต่ไม่เที่ยวอย่างปกติละเขาอยู่กินกินนอนนอนต่อเนื่องมาแล้ว450วันบนเรือสำราญ2 ปีอยู่แล้วตอนนี้
ปีเศษปีเศษเออ
โอ้โหบางคนบอกแกคงร่ำรวยมามากคงบำเหน็จบำนาญหรือเป็นมหาเศรษฐีอ่ะใช่ไหม
นะถ้าเกิดคิดแบบสามัญทั่วไปโอ้โฮไม่ต้องรวยมากแน่ๆอะ
ใช่ไหมถึงกับขนาดนั้นได้ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าทีนี้พอไปดูแบบนี้แกให้แนวคิดแบบนี้แกบอกว่าคือแกบอกแกใช้ชีวิตบนเรือสำราญนะค่าใช้จ่ายถูกกว่าที่จะไปอยู่พวก
ครับ
wellness หรือบ้านพักคนชราแบบดีๆอ่ะ
ถูก ใช่ตอนแรกแกพูดง่ายๆเลยบอกถูกกว่าบนบก
มันถูกกว่าอยู่บนบก
ไอ้เราอ่านแล้วก็หือเออ
แล้วจริงเหรอวะ
<chuckles>
ก็เลยต้องไปค้นหาข้อมูลกันดูเท่าที่พอหาได้คือไอ้ฝั่งของแกไม่มีข้อมูลเพราะว่าแกล่องเรือสำราญแกเฉลี่ยแล้วค่าใช้จ่ายตกเดือนเท่าไหร่นะแต่เรามาดูเทียบในประเทศไทย wellness แบบในประเทศไทยก่อนนะ
ครับ
ถ้า wellness แบบค่อนข้างดีค่อนข้างหรูอย่างเช่นโรงพยาบาลเปาโลตกเดือนละแสนค่าใช้จ่ายโรงพยาบาล BDMS กรุงเทพนะที่ใกล้ๆวิทยุตรงนั้นนะถนนวิทยุตรงนั้นนะก็คือซื้อจากปาร์คไวเลอร์เดิมมาเดือนละ140,000พอไปเทียบกับพวกทริปเรือสำราญเลยไปหาข้อมูลทริปเรือสำราญมาดูซิอย่างทริปเรือสำราญใกล้ๆอย่างสิงคโปร์มาก่อนนะก่อนจะเกิดโควิดเนี่ยก็เคย จะพาทีมงานพวกเราเนี่ยไปล่องเรือสำราญเที่ยวกันดูปรากฏว่าทริปเรือสำราญที่สิงคโปร์เนี่ยนั่งเครื่องบินจากไทยค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับรวมในทริปเลยแล้วก็ล่องเรืออีก2คืน3วันใช่ไหมอาหารการกินไม่ใช่3มื้อกี่มื้อก็ได้24ชั่วโมงอยู่แล้ววันนั้นใช่ไหมจะซื้อเพิ่มบ้างก็เพราะแอลกอฮอล์ใช่ไหม
อา
แค่นั้นเองเบ็ดเสร็จนี่ถ้าเกิดไม่เอาห้องที่แบบติดหน้าต่างซึ่งรู้ยอมไปทำไมแกว่า ถ้าห้องที่ไม่ติดหน้าต่างไปเรือไม่เห็นทะเลนะห้องนอนอ่ะ หมื่นประมาณ 11,000 12,000 13,000ได้เลยนะต่อทริปแล้วถ้าตัดตั๋วเครื่องบินไปแสดงไม่ถึงหมื่นใน2คืนก็แสดงว่าตกไม่ถึง 4-5 พันต่อวันนั้นนะ
เหมือนนอนโรงแรมหรูอะคืนหนึ่งอะ
ถูกปะแต่โรงแรมหรูถ้าพันต่อคืนเนี่ยไม่หรูมากนะไม่หรูมากแล้วอาหารไม่ครบทุกมื้อนะครับ
ครับ มีแค่รู้แค่อาหารเช้าอะ
แต่ที่อาหาร
<chuckles>
มีแต่อาหารเช้าใช่ไหม 5,000 อาหารเช้าอย่างเดียวเที่ยงเย็นเนี่ยหากินเองแล้วกันใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่นี่ไม่ครบทุกมื้อฟังเพลงได้เลยก็ไปนั่งในบาร์ได้เลยมีสวนน้องสวนน้ำให้เล่นได้เลยใช่ไหมสนุกสนานเฮฮาได้เต็มที่เลยอ่ะคาสิโนมี ใช่ไหม
<chuckles>
แล้วแกก็เลยเลือกอยู่ในเรือสำราญแบบนี้ซึ่งถ้าทริปยาวๆพอผมไปดูทริปยาวๆราคามันก็ลงมาเรื่อยๆนะ
ถูกลงเรื่อย
แล้วแกหยุดยาวแบบนี้ราคาผมว่าตกเฉลี่ยต่อวันอาจจะแค่ 3-4 พันเองนะ
ๆอาอันนี้ก็แค่
แล้วพอตก 3-4 พันเมื่อเทียบกับ BDMS 140,000ต่อเดือนถูกกว่าจริงๆนั่นน่ะ
เอออันนั้นเราแค่แบบประมาณการคร่าวๆด้วยแต่ก็ราคาก็ไม่พ้นจากที่ประมาณหรอก
ใช่ไหมแล้วตกว่า 4,000 ต่อวันนะเดือนเท่าไหร่ 420,000ต่อเดือนนะ
เออ
แล้วก็อยู่แบบก็บอกว่าเวลาใช้ชีวิตอย่างทางฝั่งของคุณผู้หญิงก็ใช้เวลาทำอะไรสนุกสนานนะแกฝั่งผู้ชายก็ไหมแกบอกแกใช้เวลาในการทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆที่หมุนเวียนมาตลอดเวลาบนเรือแกไม่เซ็งได้คุยกับเพื่อนใหม่ตลอด <laughs> ยังอยู่
ไม่เบื่อเลยนะ ไม่เบื่อไม่ซ้ำหน้าเลย <chuckles>
เมื่อคุยกับเพื่อนไม่ซ้ำหน้านะ
เออ
แล้ว400วันที่แกอยู่เนี่ยต่อเนื่องกันเนี่ยกัปตันและลูกเรือยังไม่นานเท่าแก
เออ
เพราะกัปตันและลูกเรือต้องมีชุดพัก
ใช่
เขากลับไปพักแล้วกลับมาไปเยี่ยมครอบครัวแล้วกลับมาแกยังอยู่ไง <laughs> นี่คือความน่าสนใจของแผนเกษียณของคนวัยเกษียณคู่นี้นะที่น่าสนใจคือแกเลือกวางแผนเกษียณเพราะว่าฉลาดนะแล้วได้ล่องเรือถ้าล่องเป็นอยู่400กว่าวันแบบนี้นะครับแสดงว่าล่องไปเรื่อยๆไม่คือเปลี่ยนที่ไปทุกวันนะถ้าอยู่โรงพยาบาลอยู่ไอ้เวลเนสอะไรทั้งหลายมันอยู่ที่เดียวอะใช่ปะไอ้นี่เดี๋ยววันนี้หาดนู้นวันพรุ่งนี้หาดนู้น
เออใช่ครับ
<laughs> ไปเรื่อยๆใช่ปะถูกปะงั้นถ้าแกเลือกห้องที่ไม่ต้องมีติดหน้าต่างไม่รู้จะติดทำไมไงอยากเห็นทะเลก็ขึ้นมาดิ
เออ
ใช่ไหมมันก็นอนไม่กี่ชั่วโมงในตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาส่วนใหญ่ก็มาเดินนั่งคุยกับคนโน้นนั่งจิบเนี่ยอย่างภาพที่เห็นใช่ไหมแกก็นั่งจิบอยู่ริมดาดฟ้าเรือนั่งมองทะเลแกได้ใช่ไหม <laughs> มันสำคัญตรงนี้ครับในตอนเกษียณคนที่ไม่คิดถึงแผนเกษียณต้องโชคดีตายก่อนนะถึงจะได้ไม่ต้องลำบากตอนเกษียณ
อืม
แต่ถ้าเราเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ในขณะนี้ที่มีแนวโน้มจะอยู่นานขึ้นหลังเกษียณอายุยืนขึ้นต้องคิดถึงแผนเกษียณตั้งแต่วันนี้เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนในวันเกษียณครับ
อาเดี๋ยวจะเหมือนไอ้ที่เขาเล่นมุกใน TikTok อยู่ตอนเนี้ยไม่รู้อาจารย์เห็นหรือเปล่า
นกไง
เกษียณได้ทันทีเลยเกษียณได้วันนี้เลยเออแต่ต้องตายพรุ่งนี้
แล้ว ไม่ลำบากมากคือว่า
<chuckles> ไม่ลำบาก <chuckles> เกษียณไม่ลำบาก <chuckles>
ไม่ลำบาก ใช่ไหมเกษียณเร็วแต่ให้ตายเร็วหน่อยนะ
คือ คิดเงินในบัญชีออกมาหมดแล้วเฮ้ยเกษียณได้เลยนี่หว่าเออแต่ต้องตายพรุ่งนี้ <chuckles>
<laughs> แต่ถ้าไม่เป็นแบบนั้นถ้าใช้ชีวิตแบบป้าพวกนี้นะเดือนละ120,000ปี1.4 ล้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าอยู่สัก10 ปี20 ปี10 ปีก็14 ล้าน20 ปี28 ล้าน
อืม
ถ้าเรามีเวลานานพอในขณะนี้หมายถึงว่ามีเวลาวางแผนนานพออายุ30 กว่า40เริ่มวางแผนการจะมีเงิน28 ล้านเพื่อใช้ชีวิตในแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้และไม่ใช่เรื่องยากด้วยนะครับ
ใช่ครับถ้าเรารู้จักการคำนวณเงินการเก็บเงินให้ดีมันทำได้
ใช่ครับเพื่อนๆอยากรู้จะวางแผนยังไงถึงสามารถมีชีวิตแบบนี้ได้ในอนาคตสามารถที่จะเริ่มต้นด้วยการมาหาความรู้ในการวางแผนการเงินได้เราจะมีคอร์สสัมมนาของพวกเราทุกเดือนอย่างเดือนนี้เดือนตุลาเนี่ยนะครับจะมีวันที่ 11 ตุลาเวลาตอนเลิกงานนะ 6:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่งที่แมคโดนัลด์กลาสเฮาส์รัชดาแล้วก็ถัดไปก็เป็นวันเสาร์ที่ 21 ตุลาเป็นช่วงบ่ายสะดวกช่วงบ่ายก็ไปช่วงบ่ายนะครับบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นนะครับสามารถที่จะสำรองที่นั่งผ่านลิงก์ที่พวกเราให้มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
ครับก็
ก็มาพบกัน
เลือกวันเอานะครับเนื้อหาเหมือนกัน
ครับ นะครับส่วนท่านที่มาดูคลิปนี้เลยตุลาไปแล้วสแกนเข้ามาถามได้ว่าเดือนที่ท่านดูมีวันไหนครับ
ใช่ครับ add ไลน์มาถามได้นะครับเรามีจัดอยู่เรื่อยๆ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ประเด็นนี้สามารถแชร์มาในคอมเมนต์ได้
ปล่อยมุกทิ้งท้ายไว้หน่อยดีกว่าอาจารย์
เอาดิ
เพื่อนผมอะทำงานบนเรือสำราญนี่แหละอาจารย์คนหนึ่งเมื่อก่อนนะประมาณ
เออ
6-7 ปีก่อนตอนขึ้นเรือไปอะขึ้นมาคนเดียว
เออ เออ
ตอนลงมามาสอง
เออไปกองใครมาเนี่ย
อุ้มลูกลงมา <laughs> ไม่รู้มาไง เห็นอีกทีเอามาไง
ได้โปรโมชั่นของแถมจากเรือสำราญมา
เออ <laughs> ตอนนี้ไปทำอสังหาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจับทางได้อะเจอทางอะ
อืม
ปล่อยเช่าก็ปล่อยง่ายทำอะไรก็ดูง่ายไปหมดเลย
อ๋อ อืม
เป็นงั้นไปเฉยเลยเนี่ย
โอเคน่าสนใจเลยวันนี้ <laughs>
เออ <laughs> โอเค
อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ